สวัสดีครับ บริษัท RT Trading ขอแนะนำ ปืนสำหรับใช้กับเครื่องฉีดน้ำแรงเป็นรุ่นปืนสั้น นะครับ ซึ่งในหน้าเว็บของทางร้านเนี่ยมีอยู่หลายสิบตัวเลือกนะครับ ก็แต่ละตัวเลือกจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ลูกค้าควรจะเลือกซื้อให้เหมาะกับ อุปกรณ์หรือเครื่องฉีดน้ำที่ท่านใช้อยู่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดในตัวปืนนะครับ เราขอให้ความรู้ เสริมกับลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าท่านใดรู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ ปกติแล้ว ปืนใช้กับเครื่องฉีดน้ำแรงนะครับ เรามาดูเครื่องฉีดน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ผมนำเครื่องฉีดน้ำมาวางเรียงกันทั้งหมด 5-6 รุ่นนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ที่เป็นล้อเข็นนะครับ ที่ขายกันอยู่ในเว็บ ล้อเข็นแบบเดียวกันมีขายตั้งแต่ใกล้ๆหมื่นไปจนถึง 20,000 กว่า นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ สเปคเนี่ยจะเขียน ว่ากี่ลิตรกี่บาร์ส่วนใหญ่เขียนโกหกนะครับ จะไม่ค่อยตรงกับความเป็นจริงเท่าไหร่ ก็ อันนี้มันมีผลกับการเปรียบเทียบสเปคกับราคา เวลาลูกค้าเลือกซื้อนะครับ เขียน จึงทำให้ผู้ขายทั่วๆไปแล้วนิยมเขียนเกินความเป็นจริงเพื่อหลังจากการมีการเปรียบเทียบสเปคแล้วจะสามารถ ชนะกับคู่แข่งได้นะครับ อันนี้มันเป็นกลยุทธ์ทางการค้านะครับ ก็พอเรามาดูทางด้านหลังนะครับ ข้างหน้าเนี่ยดูเท่ากันหมดนะครับ พอมาดูด้านหลังเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่ามันต่างกันอยู่นะครับ ขนาดมอเตอร์เห็นไหมครับ เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน มอเตอร์ลูกใหญ่แรงม้าก็เยอะ พอแรงม้าเยอะราคาก็ต้องสูงก็ต้องแพง ก็จะสามารถทำงานได้หนักกว่านะครับ หลังจากตรงนี้มาปั๊บ เราก็มาถึงตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มปัจจุบันเนี่ยที่นิยมกันทางน้ำออกจะเป็นหัว copper นะครับ ก็บางรุ่นเป็นหัว copper เป็นหัว copper ขนาด3 หุนนะครับ หรือว่าบางรุ่นจะเป็นเกลียวตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่าเกลียว22นะครับ บางรุ่นก็อาจจะเป็นเกลียวขนาดเล็กนะครับ ก็มีเกลียว18 เกลียว14นูนกับไม่นูนนะครับ ก็ แต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปอยู่ตามสเปคที่ว่านะครับ ก็ พอจากตัวเครื่องมาปั๊บเราก็จะมาดูตรงสายนะครับ ตรงขั้วสายเนี่ยจะเป็นหัวขั้ว copper ขนาด3 หุนนะครับ นี้ผมจะมี2 หุนมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า มันมีหัวใหญ่กับหัวเล็กนะครับ เห็นไหมครับว่า ขั้วใหญ่ขั้วเล็กนะครับลูกค้าซื้อผิดกันบ่อยเพราะไม่สอบถามนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตัวผู้เนี่ยเราเสียบเข้ากับที่ตัวเครื่องนะครับ ส่วนฝั่งตัวเมียนะครับก็จะมีหัวใหญ่กับหัวเล็กเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับขนาดต่างกันรูก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็ ตรงนี้ปั๊บก็มาสวมกับตัวปืนนะครับ ขั้วปืนก็จะมาตรฐานก็จะเป็น3หุนนะครับบางท่านซื้อมาผิดเป็น2หุน มันก็เลยต้องเป็นระบบ2หุนทั้งระบบนะครับ จาก ขั้วสายมาถึงตัวปืน แล้วเราก็จะมาดูว่า ปืนแบ่งเกรดกันยังไงนะครับ ตรงนี้ทางผู้ขายก็จะแบ่งกันตามลักษณะอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเราพูดถึงชนิดขั้วต่อก่อนนะครับ ขั้วต่อทั่วๆไปแล้วมันมีอยู่หลายสิบแบบนะครับแต่แบบที่เจอกันบ่อยจะมีอยู่4แบบนะครับ14หัวนูน copper 3หุน14ปลายตัด เกลียว22จะมีรู14กับรู15นะครับพอดี14เราไม่มีตัวอย่างมานะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นขั้วแบบขั้วเสียบนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับขั้วเสียบก็จะมีอีกหลายสิบแบบนะครับตัวอย่างรูปหัวขั้วเสียบนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีแบบ Bosch แบบ Black and Decker แบบ Lavo Wash แบบยีลี่เดอวูเยอะแยะไปหมดครับ ก็ ซื้อผิดกันมากนะครับตัวตรงขั้วปืนกับขั้วสายตรงนี้นะครับ ก็ เราจะมาดูก่อนว่า ตัวปืนนะครับ ที่ทางร้านขายปืนเกรด DIY นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดในของ DIY นะครับเมื่อก่อนทางร้านก็เคยขายมาหลายเกรดนะครับก็ ยังหาตัวที่ดีเท่าตัวนี้ยังไม่เจอนะครับก็เพิ่งมาเจอตัวนี้นะครับ ตัวนี้เคยขายมาก่อนนะครับก็ ราคาจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเรามาดูนะครับว่า2ตัวเนี่ยเขาต่างกันยังไงนะครับ ช่างเอาขึ้นมาดูนะครับเปรียบเทียบนะครับ หัวขั้ว นะครับ หัวขั้ว ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ ชุบ ทองเหลืองชุบให้ออกสีเหมือนทองเหลืองนะครับทำหลอกนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับก็ทำหลอกเหมือนกันนะครับก็ ตัวที่ผมแนะนำนะครับของที่ทางร้านขายเนี่ยจะแพงกว่ารุ่นตัวนี้ จะแพงกว่ารุ่นตัวนี้ นะครับแต่ก็ไม่ได้แพงกว่ามากนะครับ ก็เราจะดูนะครับว่า ตัวกดนะครับ ยาวกว่านะครับ เวลากดเนี่ยมันจะนิ่มกว่า นิ่มนวลกว่าและสปริงยาวกว่าเนี่ยก็จะทำให้เกิดความทนทานใน ต่อการใช้งานมากกว่านะครับ ก็พอมาดูปืนนะครับ มาดูตัวปืนนะครับ2ตัวนะครับว่าทำไมรุ่นนี้ถึงราคาถูกนะครับ ของเขาไม่ใช่ทองเหลืองแท้นะครับ ของเขาเป็นอลูมิเนียมชุบนะครับ เบาเลยครับ ตัวนี้ เป็นทองเหลืองแท้นะครับ ครับ ก็เรียนชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเกรด DIY นะครับ DIY เนี่ยจริงๆแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งถูกกว่านี้ลงไปอีกนะครับ ที่เขาถูกเพราะอะไร เพราะว่าเวลาถอดออกมาแล้วนะครับช่างถอดตรงนี้หน่อย ถอดออกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เกลียว 14 นะครับ บางรุ่นเนี่ยไม่ใช่เกลียว 14 มันกลายเป็นเกลียวในนะครับ แล้วก็ไอหัวฉีดตรงนี้ หัวฉีดตรงนี้จะเป็นเกลียวพลาสติกตัวผู้นะครับ แล้วหมุนเข้าไป รุ่นนั้นเป็นรุ่นที่คุณภาพแย่ที่สุดนะครับของ DIY นะครับ ส่วนตัวหัวที่หมุนปรับได้นะครับ ผมชำแหละให้ดูนะครับว่าของมันมีหลายเกรดยังไงนะครับ ตัวขวามือตัวนี้นะครับ ทองเหลืองทองแดงแท้นะครับ ตัวนี้อลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมเนี่ยความทนมันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ แต่ก็ยังดีกว่ารุ่นที่เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกคือห่วยสุดแล้วนะครับ แล้วก็วัสดุที่ทำปลายปืนก็ไม่เหมือนกันนะครับ สรุปนะครับว่าหัวฉีด พลาสติก หัวฉีด copper มี2เกรดคุณภาพนะครับ ส่วนตัวปืนนะครับ ทีนี้เรามาดูปืนเกรด มืออาชีพใช้นะครับมืออาชีพเนี่ยทางร้านก็มี2เกรดนะครับท่านจะดูว่า มืออาชีพ เกรดงานหนักจริงๆนะครับ จะเห็นว่าตัว body นะครับ ตัว body วาล์วอ่ะเอาวางใกล้ๆกันจะได้เห็นว่าขนาดนั้นไม่เท่ากัน นะครับ ตัวนี้ body ใหญ่กว่านะครับ ตัวกดวาล์วยาวกว่าใหญ่กว่านะครับ ปืนรุ่นสีฟ้าแพงกว่าเพราะอะไรนะครับ ตัวสีดำถูกกว่าเพราะอะไร แต่ทั้งสองรุ่นของรุ่นมืออาชีพนะครับ ท่อสเตนเลส วาล์วทองเหลือง ข้อต่อทองเหลืองแท้หมดนะครับ รับประกันของแท้นะครับ แล้วยังมีอีกรุ่นนะครับ หัวฉีดเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับ ปรับหมุนได้ตามเม็ดจังหวะเม็ดลูกปืนนะครับ มีกลมกับแบนนะครับ ก็เลือกได้ตามชอบใจนะครับ ก็ เราก็จะมาดูว่า ไอหัวฉีด2รุ่นเนี่ยการลักษณะการใช้งานเนี่ยมันต่างกันยังไง หัวพลาสติก ก็คือฉีดตรงกับแบนนะครับ ปรับได้ตรงกับแบนแต่ไม่สามารถนำไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เช่น กระป๋องฉีดโฟมนะครับ กระป๋องฉีดโฟมครับ เห็นไหมครับพอเป็นระบบ copper ด้วยกันเนี่ยมันใส่กันได้ไปใส่ปลายปืนนะครับ ใส่ปลายปืนนะครับใส่ได้นะครับ ไปใส่ อื่นๆอีกหลายอย่างนะครับได้หมดนะครับขอให้เป็นระบบหัวขั้ว copper ที่เป็นขนาด2หุนนะครับ หรือ จะสามารถนำมาแปลงนะครับ แปลงเพื่อเอาไปต่อเข้ากับ กระป๋องโฟมนะครับหมุนมานะครับ ตามชนิดของปลายขั้วปืนนะครับ ขั้วต่อเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดครับที่เอาไปใส่กับ อุปกรณ์นะครับ มีหัวขั้วหลายสิบแบบนะครับก็ต้องเลือกซื้อให้ตรงกับ อุปกรณ์ปลายปืนที่มีอยู่นะครับหากไม่มั่นใจว่าจะใช้แบบไหนนะครับ วางลงบนพื้นแล้วถ่ายรูปส่งมาถามนะครับพร้อมกับแจ้งมาว่าเครื่องของท่านยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นแบบขั้วเสียบนะครับเห็นไหมครับเป็นสปริงนะครับอันนี้ก็ ลักษณะหัวขั้วนะครับเป็นหัวขั้วเสียบแบบนี้ก็มีอยู่หลายสิบแบบนะครับ มีหลายสิบแบบมันจะไม่เหมือนกับพวกที่เป็นเกลียวนะครับขั้ว15ข้างในนูนหรือข้างในเว้าแบบนี้นะครับแบบมันจะไม่เยอะนะครับพอมาเป็นขั้วเสียบเนี่ย โอ้เยอะมากนะครับบาง ถ้าป้องกันความผิดพลาดแนะนำให้ แจ้ง รายละเอียดมาก่อนแล้วก็ส่งภาพมาให้ดูหรืออาจจะต้องรบกวนท่านวัดขนาดเปรียบเทียบก่อนสั่งซื้อนะครับถึงจะได้ของที่ นำไปแล้วใช้ได้ผลนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ตรงขั้วต่อนะครับ เป็นขั้วต่อแบบการสายพันธุ์กันนะครับสแตนเลสแท้นะครับ ส่วนตัวข้างในเปิดออกมาก็จะเหมือนกับตัวนู้นนะครับแต่พิเศษกว่าคือวาล์วทำด้วยเซรามิกแท้นะครับแล้วก็ โรงงานเขาทดสอบปิดเปิด 10,000 ครั้งนะครับรับประกันตัวนี้ขายให้กับลูกค้าที่ฉีดที่แรงดัน 250 บาร์จนถึง 300 บาร์นะครับ ใช้ได้ทนทานครับถ้าท่านใช้ปืนเกรดมืออาชีพเกรดอุตสาหกรรม มาแล้วหลายยี่ห้อแล้วมันไม่ทนอย่างที่ท่านต้องการนะครับ ทดลองใช้รุ่นนี้ดูนะครับ รับประกันไม่ผิดหวัง ครับก็ หากท่านมีข้อสงสัยหรือมีอะไรที่ต้องการชี้แนะก็ สแกน QR code และ แชทเข้ามาถามได้ก่อนสั่งซื้อนะครับทีมงานเราพร้อม ที่จะให้ความรู้และก็ นำเสนอในสิ่งที่ดีในราคาที่ยุติธรรม กับลูกค้านะครับ คุ้มค่าเงินต่อการ เลือกใช้สินค้านะครับ ขอบคุณครับ